มอส ปฏิภาณค่ะนักร้องนักแสดงชื่อดังนะคะออกมาเปิดแชทสุดท้ายที่ได้มีการคุยกับดีเจโกกรีนเวฟค่ะซึ่งต้องบอกว่าได้มีการคุยก่อนจะเสียชีวิตนะคะเรื่องนี้แน่นอนว่าหลายคนก็ยังช็อกแล้วก็ตกใจนะคะช่วงตอนเช้าเนี่ยก็เหมือนมีอะไรขาดหายไปเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงของดีเจโกค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเสียใจเนาะเมื่อดีเจโกค่ะก็คือเขาได้มีการพลัดตกจากที่สูงนะคะก็คือเป็นดาดฟ้าของโรงแรมใจกลางกรุงเทพก็คือซอยสุขุมวิท 20 ค่ะซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยบรรดาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็วงการดีเจค่ะได้มีการเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจกันอย่างล้นหลามเลยไม่ว่าจะเป็นคุณโอปอลปณิสราดีเจเป้วิศวะดีเจต้นหอมนะคะซึ่งแน่นอนว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของมอส ปฏิภาณเนี่ยนักร้องแล้วก็นักแสดงชื่อดังค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการเปิดแชทสุดท้ายที่ได้มีการคุยกับดีเจโกนะคะได้มีการโพสต์ข้อความค่ะบอกว่าคิดถึงน้องนะโกจะเก็บความรู้สึกดีๆตลอดไปหลับให้สบายนะจากเจ้าของเพลงเหลวไหลที่ทุกคนมอบให้น้องคงไม่มีคำว่าสายอีกต่อไปพี่เป้เปิดเพลงนี้ก็คิดถึงเหมือนกันเฮียร้องเพลงนี้คงคิดถึงน่าดูปอลอเฮียส่ง DM ไปสุขสันต์วันเกิดยังไม่ตอบเลยนะอย่างไรก็ตามค่ะก็หลายคนรู้สึกใจหายกับการจากไปครั้งนี้ของดีเจโกนะคะเรื่องราวนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่า มันก็ยังคงไม่ลบไม่ลืมไปจากความทรงจำนะคะดีเจโกเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในความทรงจำของพวกเราค่ะทีมข่าวไทยนิวเองเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของดีเจโกด้วยจริงๆค่ะ